สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่เกิดกระแสดราม่านะครับ เรื่องการบล็อก FC นะครับ ในกลุ่มปิดครับพี่น้องนะครับ ที่ผ่านมานะครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดครับบอสบิ๊กเพิ่นก็ตอบแล้วนะครับ แล้วก็ออกมาชี้แจงที่มาที่ไปแบบซี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวหนุ่มอ๋องสิสรุปให้ฟังครับพี่น้องนะครับ บิ๊กบอสนะครับ เพิ่นก็ตอบแบบซี้นะครับพี่น้องนะครับว่า คือทางค่ายเนี่ยไม่มีนโยบายไปบล็อก FC นะครับ ในกลุ่มปิดครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าก็ขอความร่วมมือนะครับ ให้ FC เนี่ยเม้นข้อความเนี่ยให้แบบสุภาพเรียบร้อยนะครับ อย่าไปก่อกวนคนอื่นนะครับ อย่าไปสร้างความรำคาญให้ FC ท่านอื่นที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งพี่น้องครับผม นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ก็กำชับกันนะครับว่าสิเม้นหยัง สิเฮ็ดหยังก็ขอให้อยู่ในกรอบนะครับ ให้อยู่ในถ้อยคำที่สุภาพแค่นั้นเองครับผมพี่น้องนะครับ บิ๊กบอสเพิ่นก็บ่ได้มีนโยบายไปบล็อกไปหยังนะครับ แต่ว่าลาวก็บอกว่าทางแอดมินนะครับ ทางแอดมินอาจสิแบบสื่อสารอาจจะคลาดเคลื่อน แล้วก็ใช้ประโยคด้วยคำว่าบล็อกนะครับ FC บางคนบางท่านอาจสิเข้าใจผิดนะครับ พี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้อง ก็คือหนุ่มอ๋องลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันว่าหั่นนะครับพี่น้อง ข้อความก็คล้ายๆกันครับพี่น้องนะครับ ก็ขอให้คนที่เข้าไปแล้วเนี่ยก็คืออยู่ในกฎของชุมชนนะครับ อย่าสร้างความรำคาญให้กับท่านอื่นครับพี่น้องนะครับ แล้วก็บอสบิ๊กนะครับ เพิ่นก็บอกว่าถ้าเป็นถ้อยคำที่บ่สุภาพนะครับ หรือว่าไปก่อกวนคนอื่นเนี่ย ก็อาจสิลบ ให้แอดมินเนี่ยลบข้อความตรงนั้นออกไปนะครับ ประมาณนั้น แต่ว่าบ่มีนโยบายไปบล็อกนะครับพี่น้อง แล้วครับพี่น้องสบายใจได้ครับ แต่ว่าพี่น้องเข้าไปแล้วก็ให้อยู่ในความสงบเด้อ วิเคราะห์วิจารณ์ได้ด้วยถ้อยคำที่สุภาพนะครับ แล้วก็วิจารณ์ในเชิงสร้างสรรค์ครับพี่น้อง เพื่อที่ปรับปรุงและพัฒนาต่อไปนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ หนุ่มอ๋องก็เลยเอาข่าวด่วนมาฝากครับ เพราะว่าบอสบิ๊กเพิ่นก็พูดเองนะครับพี่น้องแบบซี้นะครับ โอเค พี่น้องมีความคิดเห็นแบบใด ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้ครับ ถ้ามีข่าวสารดีๆ เดี๋ยวหนุ่มอ๋องสิเอามาฝากอีกรอบหนึ่ง คลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ